เย้เย้มาแล้วสำหรับสิ้นเดือนเหมือนสิ้นข่าว คือเป็นรายการที่จะจัดทุกเดือนตอนประมาณสิ้นเดือนนะคะ ซึ่งวันนี้แก๊งกาชาปองของพวกเราได้ทำการมีรุ่นจิ๋วแล้วนะคะย่าหรือรุ่น baby mini นั่นเอง จะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยค่ะ Pagma Mini Game Girl Magma Rich Normal Rich Girl Sky Controller of Sky Falling Money Bubble Ship the In Love Normal Girl The Demon Solo Danilo The Purple Cheerleader Alexis C Hama Guessing Your Destiny And the Special Round BB the Q one
ก็จบไปแล้วนะคะกับการโชว์โมเดลนะหวังว่าทุกๆคนจะชอบกันนะคะ ก็ตอนนี้เราใช้เป็นโมเดลของแพ็กมารุ่นจิ๋วนะคะ รุ่น mini baby baby mini นั่นเองเป็นไงคะทุกๆคนชอบก็อย่าลืมบอกนะอย่ากดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะเย้เย้เย้ฮิฮิเขินไปหมดเลยอะใช้โมเดลครั้งแรกดีใจจังเลย <laughs> ก็เอาเป็นว่าถ้าทุกๆคนชอบก็บอกกันด้วยนะวันนี้ต้องไปแล้วล่ะบ๊ายบาย ต้องไปขัดปลาตัวนี้ในมืออีกนานเพราะมันเทามากเลย เย้บ๊ายบาย